เต๋าเต๋าอย่าเพิ่งพี่มีแผน
พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีแผน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดาดาดา
เอานะ หนึ่งสอง
อ่ะ
ไปแล้ว
ดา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 
เอ้ย
เอาหัวจ้า
เอ้
นี่ไงมึงโดนโดนไฟไง
ยพี่ช่วยด้วยไป ก่อน สวัสดีครับยินดีรับสู่ JokerHip กลับมากันต่อใน จี ที เอ ออนไลน์อยู่กับพี่ Maser นะครับ
ครับผม อย่า
ครับ
พี่ Maser นะ
อย่าอย่าอย่า
ตีแล้วก็พี่ Hazel นะพี่อิด
ครับผม
เย้
นั่นเองนะครับ
ชื่อด่านชื่ออะไรฮะชื่อด่านชื่ออะไรฮะ
ชื่อด่านชื่ออะไรพี่พี่เลือกมาผมไม่รู้อ่ะ
ข้างบนน่ะเนี่ยมันมีเขียน
ข้างบนไงข้าง
อันไหนอะ
บอกอยู่อ่านดิอ่านดิ
บนข้างบนอ่านออกว่าเลย ก็
Corridores
เออ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
วิ sniper นะฮะ
สมแล้วที่ติดศูนย์ภาษาอังกฤษเออไป
เย้ นะฮะ
อ่านะ
ไอพวกไอพวกไม่ติดศูนย์
เออกูไม่ติดศูนย์ด้วยกูติดรอ
นะฮะ
ติดรอเอ้ย
เอ้ยอยู่กับ JokerHip อ่ะ
เอ้าพี่
โอ้ใสๆปะ
ก่อนอื่นต้องต้องบอกก่อนเลยนะว่าเรายังไม่เคยเล่นแมปนี้กันมาก่อนทั้งสี่คน
เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วถ้าเราอยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะอันอันนี้อันนี้คือจัดสดเลยฮะคือไม่เคยเล่นมาก่อนแน่นอนนะฮะ
คือ เปิดประเด็นเลย
มา
นะฮะ
อ่าแล้วเดี๋ยวไอ้ JokerHip ก็หลุดเหมือนเดิมนะฮะ
ปุ๊บก็กดไปเลยนะฮะ
นะฮะหลุดป่ะฮะ
เฮ้ยไม่หลุด
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดดิไม่หลุดดิ
แล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา
เฮ้ย
แบบนี้ยังไงครับ
แล้วมาแล้ว
ตอนนี้เราเป็นฝ่ายยิงเต๋าเต๋าเราเราเป็น
น้องหิด
อ้าวเราเป็น
ฝ่ายยิง
น้องหิด
ฝ่ายรุก
เออเราเป็นฝ่ายลุกนะฮะเราต้อง
ฝ่ายลุกนะฮะ
ไหนไปทางไหนไปทางไหน
สกัดเราต้องสกัด
นี่
ในบน
ไม่ให้พวกมันมาถึง
นี่นี่วิ่งทางนี้
ปืน
ฝ่ายฝั่งฝันนี่ไงอิดอิด
ใช่ปะ
โอ
โลนี่
เราเรา
เคโอเค
เนี่ยทางนี้ทางนี้เล็งรอเล็งรอ
มันมันมันถือปืนอะไรวะ
อ่า
เฮ้ยเล็งรอเล็งรอ
เฮ้ยโอ้โหชอบยิงชอบยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมาแล้วมันถือปืนที่อะไรเนี่ย
นี่ไงล่ะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยไวไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเร็ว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 มันทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอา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 
เฮ้ย
ยิงยิง
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะ
เกือบตาย
เฮ้ยมึงอย่าด่วน
เฮ้ย
รู้เรื่องเลย
เฮ้ยมีคนล่วงลงไปเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิ
ยิงยิงยิงถัง
เฮ้ยยิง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 ถังยิงถังยิงถัง
นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
คือเนี่ยฮะ
ยิงถัง
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องต้องวิ่งไปตามทางเรื่อยๆ
อ่ะ
อย่าให้เขายิง
นี่ไงอุ้ยอุ้ย
มาดู
เรา
เนี่ย
อาจารย์
อุ้ยอุ้ย
อ่ะ
สอนนะโอ้มีจักรยานด้วย
อ่ะ
ไหนไหน
เฮ้ยเยี่ยมีจักรยานด้วยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยไหน
เซอร์ไพรส์สุด
เฮ้ย
เฮ้ย Hazel มึง
ๆจักรยานสีแด
โอ้โห
บีเบียได้ไงครับเนี่ย
ง
ไหนฮาเซลไหน
อ้าว
Hazel
จักรยานสีแดง
มึงไปไหน
นี่ไงล่ะ
นี่ไง ไอ้นี่ไง ก็มันเป็นได้อย่างเงี้ย
จักรยานสีแดง
เออ
เลย
กูมึงวิ่งดีกว่าปะวะ
ก็มันเป็นกันซะอย่างเงี้ย
เต๋าเต๋าเต๋า
คือไงพี่
เต๋าเต๋าเคยดู The Flash ปะ
อ่ะ
เออพี่เนี่ย The Flash คอยคอยดูการวิ่งคอยคอยดูการวิ่ง
เอ๊ะ
เดี๋ยวแฟดก็มา
ของพี่ The Flash
ผมก็พี่เดอะแฟตเดี๋ยวผมเดอะคอนโดพี่ไป
The Flash
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงโดดหลบโดดหลบ
ตัด
เออ
เต๋ามาแล้วเต๋า
วิ่งเออ
บัว บัว
เออ
ไปแล้วครับผมยาวๆไปครับผม
เฮ้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกพวกเนี้ยมันเล่นไม่เป็นหรอก
อ่า
นี่เล่นไม่เป็นนะ
เพิ่งเริ่มเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิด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 
เฮ้
เต๋าเต๋าเต๋ากลับมาก่อนเต๋า
ย เฮ้ย
เนี่ยฮะเราก็ยิงถังให้ระเบิด
ใจเย็นใจเย็นเออ
เฮ้ย
ถังอ่ะยาวๆไปฮะ
เดี๋ยวแม่งก็ผ่านไปนี่ไง
เอาเลยพี่วิ่งมาเลย
ยาวๆไปฮะ
วิ่งมาเลย
ยาวๆไปฮะยาวๆ
นี่ไง
ผมผมมีจะรอ
ไปฮะ ว้าวว้าว
วู้
ว้าว
เฮ้ยมันต้องมีอ่อนให้ก่อนจังหวะเนี้ย
วู้จักรยานด้วยพี่
ไหนไหนไหนเฮ้ยเดี๋ยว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 
ของผมอะสีน้ำสีเทาพี่เดี๋ยวผมเปิดไปก่อนอุ้ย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 อะไรวะ
สีไหนก็ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งด่วนดิ
สีไหนก็โหดเหมือนกัน ไอ้พวกมึงอย่าเพิ่ง
เอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
มันปั่นเร็วยังไงวะ
เฮ้ยทำไมไม่
เฮ้ยมันปั่นเร็ว
เฮ้ยยิงแม่งไม่ตายดิวะ
เฮ้ยไปไหน
เออโดน
เฮ้ยยิงแม่งไม่ตาย
กูกูวิ่งเอาดีกว่าวะ
นี่ไงเข้าหัวไง เข้าหัวไง
พี่
ในกำแพง
ฟัง
เฮ้ยมันปั่นเร็วยังไงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมัน มันยิงเถอะนี่ไงก็
นี่
อะไร
หัว
นี่ไง
อ่ะ
ทิ่ม
ไม่ต้องแบบ
โอ้
ยึงยั้งไง
เฮ้ยมันปั่นเร็วๆมันกดยังไงวะ
กดกด
เออ
Caps Lock มั้งถ้าจำไม่ผิด
มันมันมันทำท่าเหมือนจะปั่น
โอ้
เฮ้ยกดกดไอ้นี่กดไอ้นี่เจเจ
เร็วแต่มัน
กดไลค์กดไลค์
เจลองกดเอฟ เก้า ดิ
เอฟ เก้า แน่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อัน
เราได้วิ่งอ้าวเอาเอาเอาเราได้ยิงต่อ
สลับกันสลับฝั่งสลับ
สลับ
อ้าว
ฝั่งไง
กันสลับกันสลับกัน
เฮ้ยก็
เฮ้ยมันยากไปเพราะว่ามันยิงง่ายอ่ะ
เท่
มันไม่ง่ายหรอกมันอยู่ที่ step คนเล่นใช่ป่ะ
เฮ้ย
ง่าย
ใช่
สตงสเต็ปเลยเมื่อกี้ก็ยิงเข้ากระโหลกไป
เดี๋ยวระดับ
นี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย นี่ไง
ก็นี่ไง
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
ก็นี่ไง
เฮ้ยมันไปแล้ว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 
นี่ไงล่ะ เอาเอาเอา สองครับเตรียมสองครับ
ดูทางมันดี
สามสองหนึ่ง go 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 go
ดูทางมันดีๆดูทางมันดีๆแน่แน่แน่เฮ้ยมันมันหลอกมันหลอกมันยังไม่ไปมัน
เอาดิเอาดิมาดิ เอ้
go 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 go
ยังไม่ไป
ย
go go ก็เฮียแล้วฮะ
มีโกโก้
มันยังไม่ไปมันหลอกเด็กมันหลอกเด็กมัน
เอ้ยเราต้องหยุดก่อน
อยู่ไหนวะ
หลอก
สามสองเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ
โผล่มา ปุ้ง
<laughs> คุณเล็กรอแล้วเนี่ยเร็วๆดิ
มันมันมันกิ้งกดอะไรวะกิ้งกดอะไรวะ
ไม่ได้กิ้งไม่ได้
เอาตก
ยิงไม่ได้เหรอ
อ้าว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 
ได้ดิยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกิ้งข้างใน
โอ้ยลักไก่อ่ะ
กิ้งข้างในเอ้ย
เอาลักไก่
เอายัง
เอ้ยไฟ
เอาเอาเอา
ไงยังไงติยังไง
เอาเอา
ไฟ ไอ้สัตว์เอ้ยโดนไฟ
เอาฮาเซล
แบบดูดูท่าตาย
เฮียไม่โคตรเฮียเลย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยตีตีลักไก่
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงแชมป์โลกเว้ย
โดนป่ะพี่
นี่ไงอุ้ย
ตีเว้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตีแม่งแชมป์โลก
แชมป์โลกเหรอ
อ่า
เฮ้ยมึงขี่ดี
แชมป์โลกเหรออยากเจอแชมป์โลก
ๆนี่ไงเออจะโจโหกระโดด
เฮ้ยมันกระโดดมันกระโดด
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
หลบอุ้ยเฮียเข้าบ้องหู
เฮ้ยแม่งแม่งแม่งเร็วจังวะ
เอ้ย
นี่ตี
เฮ้ย
ไปแล้วอ่ะโอ้โหยิงยาวยิงยาว
เฮ้ยโดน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 
เลือดเหลือเยอะตีเลือดเหลือเยอะเกือบเต็มหลอดไปเลยเบรกไอ้สัตว์เบรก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 
อุ้ยระเบิด เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้
ยิงดักมันยิงดักมันยิงดักมัน
ย กลับลำดิมึงกลับลำดิไอ้ตายเว้ยถึงงั้นตายเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นชื่อว่ะ
เฮ้ยเห็นชื่อเหมือนกันเห็นชื่อเหมือนกันเนี่ยดักดักเลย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 
อ๋อ อ่ะ
กูกลัวตกยังวะ
ยกล้อยกล้อยก ยกยกหน้าโชว์แม่งเลย
ยกหน้าโชว์
คือพวกนี้มันเด็กไง
ผมว่า
ไง
ยกหน้าโชว์เลย
ต้องกระโดดแน่เลยว่ะ
โอ้ไอ้ผู้ใหญ่
กระโดด
อุ้ยเย้ย
อุ้ย
สบาย
อะไรวะ
บินแล้วบินแล้วตีบินแล้วอุ้ย
นี่ไงนะ
เฮ้ยเฮ้ยยัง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 
ไอ้เหี้ยโดนว่ะ โดนว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกดกดผิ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 ด
มาว่ะ
เร็วดิเร็วดิจังหวะนี้มันเอ๋อแล้ว
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เด็กเด็กมันเอ๋ออยู่เด็กมันเอ๋ออยู่
พี่
มาดิกำลังเอ๋ออยู่เลย
เออ
เด็กมันเอ๋ออยู่
มาเร็วมาเร็ว
อ่ะ
ขับอุ้ยเฮียมัน
อ๊บ
เอ้ยเป็นไง
มาไงวะน่ะ
โดนว่ะ
ล่ะมีจักรยานให้มึงไม่เคยมาถึงไงไม่รู้
เอ้าเอายังไงยังไงยังไงตี
ยังไง
ยังไง
เอาแล้วครับท่าน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ผู้ชม
ชิบหายละ
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
ที่เมื่อกี้กูเห็นมันวาร์ปอะ
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
กูก็เห็นเหมือนกันกูเห็นมันโดนยิงอ่ะแล้วก็วาร์ป
วาร์ปวาร์ป
เอ้ามันไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
โอ้โหชิบหายแล้วครับผม
นี่ไงมึงอยากรู้ใช่ไหมกูอยู่ไหน
นี่ยังไงยิงสวนกูยิง
เฮ้ยยิง
นี่ไง
สวน
เฮ้ยยิงยิงรถถังกระเด็น
เฮ้ยหลบหลบ
ยิงสวนว่ะ
เลยว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอรถถัง
ยิงสวน
รถถังกระเด็นว่ะ
กระเด็นกับเฮียแล้วฮะกระเด็นกับเฮียแล้วเฮ้ยใจเย็น
ว้า
นี่ไงนี่ไงสบายไหมล่ะ
รู้จักว่าแชมป์บีเอ็กเก่าเนี่ย
เฮ้ย บี เอ็ม เอ็กซ์ เมื่อกี้ผมไม่รู้เฉยว่ามันขับเร็วๆยังไงคือกูขับไม่กูนึกว่ากูขานนะ
มันเหมือนทำต้าปั่นบัตรมันเร็วอ่ะ <laughs> มันตกเลยมันปั่นเร็วไงอ่ะ
โดย โดยเฉพาะเต่าเนี่ยนะปั่นผ่านนี่กูเล็งแบบ
มัน
เออ
slow motion มากอะ
มันยืนขึ้นน่ะแต่มันไม่แต่มันไม่ปั่นเร็วอ่ะ
แบบ มีเหวอมั่งอ่ะ
เออเหมือนกูเหวออ่ะเมื่อกี้
ต้องกดกด Caps Lock มั้งเขากด spacebar ป่ะ เอ้ย
อ่า
ไม่รู้อ่ะ
spacebar มันก็โดดดิ
อ่า
ไปเว้ยไปเว้ยฮะจังหวะนี้
เล็งรอเด็กเล็งรอเด็กเล็งรอเด็ก
อ้าวแล้วกูมาหาไรเฟิลอะไรเนี่ย
เอาเล็งรออะไรล่ะเล็งรออะไรเล็งรออะไร
ไม่ไม่คนแรกเราอุ้ยเหี้ยคนสองแม่งวิ่งโคตรไว
โอ้ยคนสอนมันมันผิวไงมันผิวไงมันรู้งานมันรู้งาน
อี ไง ผิวผิวไหว
เฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันกดแล้วมันมันจุดมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ตาม อ่า
เอ้ ยเด็กรู้เด็กมันรู้เด็กมันรู้
เดี๋ยวรอรอ เดี๋ยวรู้
กับเด็กมันรู้แล้ว
เออรู้
อ้าว
ไง
ไปไปต่อไปหนึ่งสองสามไปหวาน
เอ้
โดนไหมล่ะโดน
เฮ้ย
ย
ไหมล่ะ
นี่ไงไป
จะโดนอะไรแล้
โดนไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย
ว
เหี้ยคนหนักโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเล็งให้เจไปเดี๋ยวเล็งให้เต่าเอง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลขอะไรกูเนี่ย
เจเดี๋ยวผมรอพี่เดี๋ยวผมรอพี่
ไอ้มันวิ่งกลับมาเด็กเด็กมันวิ่งกลับมา
แหมนอุ้ยเหี้ยโดนยิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ
เฮ้ ยเฮ้ยมันไปไกลแล้วมันไปไกลแล้ว
ไอ้เต่าไปเต่าไปมันเป็นแผนมันเป็นแผน
เจ๊เด็กแม่ง จะก็หลอก
มันเป็นแผนเว้ย
โอ๊ ย
มันเป็นแผน ไอ้เต่าเต่า
ไอ้เหี้ยจอแม่งสั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จอแม่งสั่น
เต่าเต่ามันขับไวยังไงนะเต่า
ผมก็ไม่รู้ถามเดิมเลยเหี้ย
ไอ้ตีมันขับไวไงบอกหน่อยดิ
นะครับตอนนี้ใช้จังหวะ
Spacebar spacebar
อะไร
spacebar วะ
ใช้สมาธิสูงมาก
spacebar เหี้ยกระโดด
spacebar ก็เหี้ยแล้วเหี้ยไม่ไม่ไปเลย
อ้าวเหี้ยเฮ้ยค้างค้าง
เอาดีๆดี
ถางไอ้เหี้ยละ
ค้าง
กด Caps Lock ก็กด Caps Lock เลย
กด Caps Lock
อ๋อ
นี่ไงแคปล็อก
ไปดิไปดิ
Caps Lock
Caps Lock ไว้ดิ
น็อกเลยสัตว์
Caps Lock ไว้ดิ
อันนี้เนี่ย จังหวะนี้นะฮะ
Caps Lock ไว้ดิ Caps Lock ไว้เอ้ย
โอ้โหโถเอ้ยเขาแบ่งกันคนละ double kill
โอ้โห
โอ้ ทำไมมันไม่ไหวให้วะกด
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
Caps Lock แล้วนะ
ตีเราต้องไปด้วยกันเว้ย
ให้ต่อว่าไงว่าเราเริ่มเหม็นเขียวป่ะทีมเรา
เฮ้ยพี่ เนี่ยอยู่แบบปั่นจักรยานกันไม่เป็นทั้งคู่
เฮ้ยไม่เป็นไร
เสียเสียนะ
รู้จักตีสิบ
เออ
เอามา
ทิศไหม
แผลเป็นพระ
อ่า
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 แผลเป็นพระ
ตีสิบทิศไง
ชนะเป็นไหม นะครับผม
ใช่
ไม่เป็นนะ
อุ้ยอุ้ยโคตรเร็วอ่ะ
นี่ไงอุ้ยอุ้ย มันมาเร็วมันมาเร็วอุ้ยโดน
เฮ้ยจังหวะนี้แม่งมา
นี่ไง
โดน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 
เร็วว่ะของมาจริง
นี่ไง
เฮ้ยมันมามันมามันมา
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
เอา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  เฮ้
ตื้อตื้อ
เฮ้ย รอก่อนรอก่อนเด็กเด็กมันรู้เด็กมันรู้
ตื้อตื้อตื้อ
โอ้โหโอ้โห
ตื้
เด็กมันรู้เด็กมันรู้เด็กมันรู้
อ ตื้อ
นี่
นี่ไง
ตื้อเอ้ย
ไงล่ะ
นี่ไง
สัตว์ไงเกือบตายเหี้ยโดนสองเม็ดโดนสองนัดเลย
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
ยิงไปโดนโดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดโดนตรงนั้นอะ
ตีโดนสองนัดเลยอ่ะเอาไอ้เหี้ย
อ้าว
ไอ้สัตว์
อะไรอะ Hazel อะ
ดิ่งลงเลย
Hazel ต้องทำอะไรอะ
อุ้ยตีอีกแล้วตีมาอีกแล้ว
เฮ้ยตีไปไหนแล้ววะ
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยตีไปไกลแล้ววะ
ตีมาว่ะ
เอ้ย
ไหนวะนี่ไง
เต้นกระตุก
นี่ไงล่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ยมันไปตรงนั้นแล้วอะมันไปตรงจักรยานในตำนาน
เต้นกระตุกอ่ะ
เนี่ย
อ้าวเหี้ยปืนหมด
นี่ฮะ นี่นะฮะ
อ้างไง
ดึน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 สบายสบายสบายย่า
นี่ไง นี่ไง โอ้ยแม่งไม่ทัน โอ้ยอ้าวครับผม
โอ้โห
ว่าไงครับผมคุณผู้
จัด
ว่าไงครับผม
ชมฮะ ก็ไม่อยากจะบอกว่าเติมมาร้อยห้าสิบนะเมื่อกี้
เติมอะไร
นะฮะ
โอ้ยเต็มมาร้อยห้าสิบ
โอ้ยด่านอินบอร์ด
นะฮะ จากเว็บ วอซี ดอท คอม นะครับผมกวงไงแบบกวงไงก็เลยแบบฆ่าตัวตาย
ไม่ไงคือแบบว่ากลัวมันไม่สูสีป่ะสี
โอ้โห
โอ
สีว่ามันไม่ค่อยสู้สีป่ะ
กลัวไม่สูสีนะ
ใช่ปะเนี่ยเฮ้ย
แล้วมันยังไงอะเฮ้ย
สีว่ามันไม่ค่อยสูสีป่ะ
นี่ไงโอ้โหเดี๋ยวมันยิงดักเดี๋ยวมันยิงดัก
ยังไง อื้อ
จะจะมาลักยิงจะมาลักไก่ยิงตรงนั้นไงเต๋าเต๋าเต๋าไปเลยเต๋าเพื่อน
เฮ้ยไปแล้วพี่
มันไม่สูสี
เห็น เห็นแจ๊สไหมเนี่ย
เด็กเขาบอก
ระเบิดแล้วน่ะ
ให้โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดน damage นั่นน่ะ
กันว่ามันไม่เชิงจะดูดี
เต๋าเต๋าอย่าเพิ่งพี่มีแผน
พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีแผน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดาดาดา
เอานะ หนึ่งสอง ไปแล้ว
ดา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 
เอ้ย
เอาหัวจ้า
เอ้
นี่ไงมึงโดนโดนไฟไง
ยพี่ช่วยด้วยไปวะโอ้
โดนไฟไงโดนไฟ
เป็นแผนที่ perfect มาก
อะไรวะ แผนกูแม่งมันอุบาทจังวะ
คือแผนคือไอ้เจวิ่งมาตายก่อนไง
โอ้เฮ้ยอะไรวะ
นี่คือแผน
กูก็แบบวิ่งไปแบบเบลอ
โอ้ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดื้อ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 
เฮ้ย รอบแรกเราแพ้แต่รอบสองเราไม่แพ้ว่ะจริง
ใช่
รอบสองแพ้เหมือนเดิม
ๆนะ รอบสองมันคนละเรื่องกันอิดมันคนละเรื่องกันตอนนี้เราเริ่มรอบที่สองกันแล้วนะฮะ
ไม่ มันมีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยเด
อ่
อ่ะคู่เก่า
อร์
า
อ้าว
คู่เดิมไงที่ว่าจะยินสิบทิศชนะร้อยครั้ง
นะ คู่เดิมไง ก็ลงไปหมื่นหนึ่งก็เท่านั้นเองครับผมก็มั่นใจมาก
นะครับผม
ทีมทีมนั้นกด ready เลยอย่าคิดนานลงไปเหอะหมื่นหนึ่งอะทีมนั้นอะ
มันหมดตัวเลย
เคยได้ยินเปล่า Hazel นักวิ่งลมกดอ่ะ
นักวิ่งลมกดอะ
เอ๊ะ
ฉายากูไม่ได้จับฉลากได้มาตอนคริสต์มาสเลย
นะครับผม
ได้มาจากไหนพี่
เมื่อกี้ที่แล้วไม่ปี
เหมือนจะเล่นไปแล้วปะวะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาดู พี่
กูจะเบรกไงคือกูจะเบรกไง
พี่เหวอ
เหมือนมึงเหวออะอิดเหมือนมึงเหวอ
นักวิ่งลมกดไหมล่ะมึง
เหมือนมึงป่วยอะอิด
วิ่งหายไปเลย
อิดยังไม่สบายก็บอกอิดยังเฮ้ย
เว้ย เอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมว่ะ
เฮ้ยอุ้ย
นะ
ลืมลืมกด
โคตรเร็วอะตี
เอฟหนึ่ง ว่ะ
นะกด เอฟ หนึ่ง ด้วยนะ
อุ้ย
ไปแล้วครับผมยาวๆฮะจังหวะ
อืม
ยาวอ่ะ
นะฮะ
นี้ฮะยาวชิคกดาวโชยูฮาวกับคุณผมจริงใจไม่ใช่ลับเป็นข้างข้าวโย่
นะ
โอ้ยระเบิดดึม
โย
เฮ้ย
What's up What's เฮ้ยเกมค้างวะ
เฮ้ย ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผม
ไม่ค้าง
ไปแล้วครับผมอึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อโดนดิโดน
โอ้ยไม่
นี่ไง
เออใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไง reverse ไง
นี่ไงล่ะ
reverse ไง
เฮ้ยเฮ้ย
อืมมี reverse ไอ้สัส
reverse
มี reverse
โด
reverse ไง แป๊บนึงดิใจเย็นดิโ
นั่นไง
กระสุนสั่งไปฆ่าแล้วพี่
ถ เออ
เฮ้ยใช้เน่สีขาวเป็นประโยชน์ดิเพื่อน
เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุวะ
เอ้ยมันยิงทะลุปะวะ
เอ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะทีมนั้นมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะเออเออ
ดึงดึง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เอ้ย เฮ้ยทำไมเลือดเต็มอ่ะอยู่เฉยๆ
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบไว้เงียบไว้
เลือดเต็ม
เงียบๆไว้
ไอไอ
เฮ้ยมึงนี่มัน
อ๋อกูรู้แล้ว
อิดแม่ง
โปรของแท้เลยนี่หว่าไอ้ห่า
มันจริงใครมันใช่ไหม
โปก็เหี้ยละ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เลือดแม่งเกือบหมดหลอดแล้วเจ๊อะ
ไม่ต้องห่วงคนนี้ปั่นจักรยานไม่เป็นสิ
เลือดเต็มเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเจเจมัน
ใจเย็นๆยิงไว้เลย
กูต้องไปตั้งหลักไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปตั้งหลักไกลๆครับผมต้องตั้งเฮ้ยเอาไว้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 
เฮ้ยเร็วเร็วแล้วเร็วแล้วโอ้ยมีโคตรผิว
เฮ้ยเอาอ่ะ
เอาไว้เอาไว้
บอกเลยผิว
เอาอ่ะเอาเอา
เอาไว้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 
ผิวสุดๆเออ
เอ้ย
เอาไว้เอาไว้
เอ้ย
เอ้ยจะเอ้ยแล้ว <laughs>
เอ้ยเอ้ยโดนโดน ตายตอนที่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปั่นมาดีๆไม่ก็ดีอยู่แล้วกูทำอะไรของกู
เฮ้ยเสียดายว่ะ
มันกินขนมได้ไงมันเราสามารถเอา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 ขนมที่ซื้อในร้านมากินได้กดกดตัว เอ็ม อ่ะ กดตัว เอ็ม แล้วไอ้ตรง snack อ่ะ
น่าเกลียดอ่ะโหน่าเกลียดอ่ะ
เออไอ้ตีมันพาทำไงเมื่อวาน
อ๋อ
ก็
เออน่าเกลียด
ใช่หรอไม่ใช่
ก็งงไงเมื่อวานเอ้า
น่าเกลียด
ปีป่าวะ
ทำไมทำทำไมตีมันเลือดเต็มวะเมื่อวาน
เฮ้ยกูซื้อมานี่หว่า
เลือดเต็มใช่ไหม
เออ
ไปตี เอาแบบวิ่งวิ่งไม่ต้องคิดอะไรมาก
บอกเลยว่านะจุดจุดนี้ นะจุดจุดนี้
เฮ้ย
นะฮะจุดนี้ฮะ
นะฮะ จุดนี้นะฮะ
มันไม่ไปเลยว่ะ
เอาเขาขึ้นไปข้างบนกันหมดแล้วเหรอ
มันไม่ไปเลยว่ะนิ่งๆเลยว่ะเฮ้ยโดดโดดโดด
ตี
เฮ้ย
เอา
จังหวะ
โดน
ตี
นี้แหละสวยสวยสวย
โดนโดนลุมดิลุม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 
ว้า
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เอ้ย
เออไม่ตายก็
เรียบร้อยครับ
ไอ้
เหี้ย
ผม
เหี้ย
แล้วฮะ
เออ
เบรกไม่ทัน
คือเทคนิคเทคนิคก็คือเรา
กลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
เทคนิคก็คือเราเราต้อง
เดี๋ยวกลับแป๊บนึง
นี่ไงอ้าวโดนโดนโดนไฟโดนไฟยิงยิงยิง
โดนไฟโดนไฟ
ลุ
ยิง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 
เว้ยแม่งแม่งล้มแม่ง
มลุมลุม
ยิงยิง
ล้ม
โอ
ยิงยิง้ยิงยิง
ย โอ้
เฮ้ยมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันผิวเด็กมันผิว
เต๋
ได้เลย
ปั่นไงวะปั่นเร็วไงวะ
มันปั่นได้เป็นมัน
โอ้ย
Caps Lock ไปเลยกดกด Caps Lock
ปั่นได้เป็นมันปั่นได้เป็นมัน
สบาย
เลย
ปั่นได้เป็น
สบายเพื่อนสบายตรงเนี้ยสบาย
Caps Lock Caps Lock ปั่นไปเลยกด Caps Lock เลย
นี่ไงนี่ไง
เด็กมันสบายสบาย
โอ้
นี่ไง
เฮ้ยเอาจริงว่ะ
โอ้
นี่ไง
ย
โอ้โห ไม่เท่าไหร่หรอกงานเนี้ย
เออความแม่นมันค่อนข้างต่างกันเยอะอะ
กด Caps Lock ครั้งเดียวใช่ปะ
เมื่อกี้ก็เร็วแล้ว
เออเมื่อกี้ก็เร็วแล้วแต่ว่ามือพี่เร็วกว่าไงเต่าต้องเข้าใจนะจุดจุดนี้ด้วย
นี่
คือคือเต๋าว่าทำดีแล้วแต่คือทางนี้ทำดีกว่าเยอะ
อืมพวกพี่ดีกว่าใช่ใช่ก็ตามนั้นนะฮะคุณผู้ชม
นะครับผม
เออนะครับ
ตอนตอนตอนแรกเหมือนจะชมผมนะแต่ไปย้อนเข้าพี่เลยทั้งนั้น
ไอ
<laughs> นะฮะ ไปครับผม Hazel ฮะ Hazel เปิดก่อนเลยฮะ
ไปแล้วฮะ จรวดจรวดปุ๊บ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 นี่กู
สามสองหนึ่ง
นี่เอ้ยยิง
เบรกกูเบรก
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้หนึ่งนะ
กูยิงตีนก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะไรอิด
เดี๋ยว ที่มันตกล่องตกล่องตกล่อง
อะไร ใจเย็นใจเย็นอิดใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
สบายสบายสบา
เสียดาย
เอ้ยเอ้ยย้อนย้อน
ย
reverse ก่อน reverse
อยู่กันก็รู้รู้กันอยู
เตะเตะเตะอย่าเพิ่งยิง อ้าว่ยิงไปแล้ว
เออรู้รู้กันอยู่
ยิงไปแล้ว
รอรอระเบิดโอเค
อยู่อยู่กูกูมาทางด่วนจ้ากูบอกเลยกูมาทางด่วน
ไปแล้วครับผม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 
กูมาทางด่วนเพื่อนลบลบกูมาทางด่วน
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงนี่ไงล็อกหลบนี่ไงล็อก
ไป
อ่า
หลบ
นี่
สบาย
เออชิบหายแล้วชิบ
ไงล่ะ
เอ้ย
หาย
เฮ้ยรอยิงดักหลังรอยิงดักหลังเฮ้ย ยิงดักหลังตี เฮ้ย
เฮ้ยมันมีไฟอย่าเพิ่งมันมีไฟ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยคนไฟลุกคนไฟลุกคนไฟลุก
เฮ้ยโดนโดนโดน เจโดน
ไม่ได้แดก
ดื้อดื้อดื้อ
ไม่ได้แดกกูหรอก
รอช่องนี้เลย
ดื้อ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 ื
ตืดต ด
ปั๊บ
ตืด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 
ดื้อดื้
ปั๊บ
ตืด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 
อ
ปั๊บ
ตืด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 
เฮ้ยมันเล็งเจอยู่ไอ้สบายสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
อ้าว
โอ้อะไรวะเนี่ยกูตายโง่สองรอบแล้ว
เต๋
ว่าไง
เรามีแผน
ว่าไง
อันดับแรกต้องเปลี่ยนชุดก่อน
มีแผนซะด้วย
ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เปลี่ยนชุดด้วยนะนะนั่นการเปลี่ยนชุดอ่า
นี่ไง
เปลี่ยน
โดนไง
อุ้ยไม่โดนว่ะ
ผมวิ่งซื้อ
คือโดนไง
กูไม่โดนว่ะ
โดนโดนโดนคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ความเร็วเป็นของบุคคล
ตีตี
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันมา
คน
ตีมาตีมา
<laughs>
คน
ตีมาดิ
ไปดิทีมนั้นไปดิรออะไร
มาเลยมาเลย
เออไปที่ดี
อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รออะไรกันนะ
เออไปดิไม่ไปอ่ะ
นะเดี๋ยวนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขายิงถังตรงเนี้ยเออแล้วมันจะระเบิด
นี่ไง
นี่ไง
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยยิงยิงให้ระเบิดยิงให้ระเบิดยิงให้ระเบิดเอาดักแล้ว
นี่ไง ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่
bye bye ครับผมระเบิดทั้งสองทางไงก็ตายฮะ
ไม่ตาย
ยังไง
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ครับพี่
นี่ไงไม่ตายเหรอ
นี่ไงไม่ตายไง
ไอ้เดี๋ยว มันระเบิดข้างหลังกูทำไมกูหงายหลัง
นี่ไง นี่ไงอุ้ยตีแม่งแน่นอนว่ะ
เราผิวอยู่ผิวผิวอยู่
เฮ้ย
โอ้
ตีตีถือว่าเพียวอยู่ฮะ
ไปทำไงวะทำไงวะเจทำไงวะวอลแฮก
นี่อันนี้เร็วสุด
เฮ้ย
เฮ้ย
วอลฮงวอลแฮกอะไรไม่ต้อง
เออว่ะ ไปเลยตี
นี่ไง นี่ไงอุ้ยสองเม็ดติดสองสามเม็ดติดครับผม
โดนนี่
แม่งอืดชิบหายเลย
ไหนบอกเร็วสุดวะ
Maser ฮะ
ขึ้นเนิน
เฮ้ยดูท่าตายเหรอ
เร็วสุด
Maser ก็เฉยๆฮะก็แค่สามเม็ดติดเท่านั้นเองครับผม
ถึงผมจะเป็นไก่แต่ก็ไก่
ไปเลยฮะ
เค เอฟ ซี
เย้ นี่ไง
เฮ้ยเชี่ย
นี่ไงเฮ้ยตามไปดิตามไปดิตามไปดิเอ้
ตามดิตามมาดิเนี่ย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 มันยิงทะลุอีกแล้ว
ย เอ้ยมันอะไรเนี่ย
เออทำไมมันยิงทะลุกันเนี่ย
ไม่รู้ดิผมก็ยิงมั่วๆ
เฮ้ย มันยิงยังมันยิงยังมันยังไม่ยิงอ่ะมันจะใช้แผนเราอ่ะมันจะใช้แผนเราอ่ะ
ยังยังยังเด็ก เด็กเด็กเด็กยังไม่ยิงเอาเฮ้ย
เฮ้ย อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยมันเบรกยากอ่ะ
เนี่ยอ้างไง
ตกอีกแล้วไงเฮ้ยลงน้ำไม่ตาย
อ้างไง ทำไมมันเอ้ยมันรู้ดีจังวะเฮ้ยมันมันรู้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำไมวันนี้มันตกบ่อย
อุ้ย
นี่โดนโดน
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนว่ะ
โดนโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนว่ะ
อุ้ยเข้าสีข้างเข้าสีข้างอุ้ยเฮียกูหลบทางไหนเนี่ยอุ้ย
อ้าวอ้าวเอาแล้ว
เพื่อนเอ้ย
ชิบหายละเฮ้ยกูหลบ
เอาแล้ว
เพื่อนเอ้ย
เอา
ทางไหน
มึงลุ้น
แล้วเอา
เออ
เลยว่ามันจะระเบิดถังไหน
แล้วเอาแล้ว
มึงต้องลุ้นแล้วแหละว่ามันจะระเบิดถังไหนอ่ะ
มันหลบไม่ได้ มันหลบไม่ได้มันรู้ว่าทีมทีมมันเริ่มรู้แล้วว่ะมัน
มันถึงไม่ยาก
ทีมมันเริ่มไม่ยิงระเบิดมั่วซั่วแล้วว่ะ
เออ
เฮ้ย
การพัฒนา
อ่า
ใช่มันมีการเรียนรู้เกินเกิดการเรียนรู้ไง
ไปเต๋
ฮะเป๋
ถือมีดแล้วทำให้วิ่งช้าเดี๋ยวเก็บมีดก่อน
นี่ไง
นะครับ
นะครับผม
เฮ้ยมันรักไก่ว่ะมัน love chicken ว่ะ
อ่าเด็กๆ
รอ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 จังหวะ
จูดึงจูดึงดึงดึง
เฮ้ย
นี่ไง
ตีล็อก
อ้าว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 โดนขังแล้วไหมล่ะ
อ้าวโดยดักดักดักยิงดักยิงดักเรียบร้อย
โอ้ยสบาย
ตายไปหนึ่งครับผมไม่ต้องห่วง
ดูครับดูเต๋เราครับ
ตายไปหนึ่งครับผมตายไปหนึ่งครับผมกูบอกแล้วว่าตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไทย
อืมสบายสบาย
เฮ้ย
ตายชัวร์ตายชัวร์
เด็กผจญภัยยามค่ำคืน
เฮ้ยล่วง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 
นั่นน่ะล่วงล่วงล่วง
โดนไงโดนไม่ต้องมาล่วงไม่ต้อง
เอ้ยเอ้ยไม่อุ้ย
โดนโดนโดน
เฮ้ย
อุ้ยไม่โดนหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบตกเกือบตกเกือบตก
นัดนี้
ใช้สูตรพี่เจ กินขนมแป๊บ
ตรง ไหนกินนม <laughs> ยังไม่เอาดิ
ไอ้กินหนม น่าเกลียดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นจักรยานมันก็โดนยิงเหมือนเดิมมันกินไม่ได้
อ่าไม่มีอะไรผิดพลาด
เออก็สามนัดติด
เอ้ยเดี๋ยวใช้แผนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันขับไม่
ใช้แผนนี้ใช้แผนนี้
เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะ
เร็ววะ
ไงไงมีเบรกมีเบรกอะ
เดี๋ยวกูซ้อมก่อนอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ แม่งกูรอด
เฮ้ยมันอะไร
เฮ้ย
มันตื่นเต้นอะไรอ่ะ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวซ้อมแป๊บนึง
นี่ไงซ้อมดิซ้อมไปดิซ้อมไปดิ
นี่ไงซ้อมไง <laughs> ซ้อมล้อฟรีเลยไม่ซ้อม
เนี่ย พี่อะ wallhack ไปฮะจังหวะนี้ หาเสียวเปิด
เราไม่มีการ
ว่าเดเตะ
ก่อนฮะสามสองหนึ่งปึ้ง
ไม่มีการ
ปั๊บอุ้ยโดนว่ะตี
สามสองหนึ่งปึ้ง
นี่อีกโดนไปแล้วปั๊บ
นั่นไงเว้ย
โดนไงเหี้ยแล้วเลือดกูยังเต็มอยู่เลย
ปั๊บ
อิดอิดมันต้องสั่งเวอร์อะอิด
เฮ้ย
เอ้า
เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย
เจเจกูขึ้นมาผิดว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เป่าเว้ย
เรียบร้อยเข้าหัวไม่ดีเข้าหัวไม่ดี
แม่งกระโดดขึ้นเลย กระโดดขึ้นมาเลย
เอาหัว
ไอ้เหี้ยแม่งเลยไงกดกดแบบ spacebar รัวๆ
เอ้ยแต่เรารอไว้เต๋
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต๋
อะไรอะอะไรอะ
ไม่ตก
ไอ้เหี้ยกูบอยบินไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะคนนึงเอาไปแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายไฟลวกไฟลวกชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ปุ๊ก ไฟลวกตูด เร็วเร็วเพื่อนเร็ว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 
เอาได้อยู่
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ได้
อ่า
ได้อยู่
อ๋อ พักก่อนพักก่อนพักก่อน
บายบ๊ายบา
พักก่อนพักก่อน
ย ไอ้เพื่อนทำไมเลือดเด้งเหรอวะ
อิดอิด ฮะเลือดเด้งอะไรวะเลือดเด้งไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมันยิงมันยิงเพื่อนมันยิง
ไหนวะ
เฮ้ยมันไม่โดนนี่หว่าเนี่ยยิงเข้าเต็มหัวเลยแต่ไม่โดน
ไม่โดนอ่ะ จริงป่ะมันเลือดเด้งจริงป่ะเลือดเด้งจริงป่ะ
เต็มหลอดแล้ว
พี่เจอะไรวะ
เลือดเด้งจริงก็เปล่า
นะฮะ
ไปแล้วฮะจังหวะนี้ครับผมเนี่ยโยกซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังครับผมเนี่ย
ฮุก อ่า
เอาละฮะผมจะไม่ตายจังหวะโง่ๆเดิมแล้วครับผม นี่ไงโดดหลบไงนี่ไง
นี่ไง ยกล้อยกล้อยกล้อ
นี่ไง step มันต่างกันไอ้น้องเฮ้ยแม่งเบรกไม่ได้เดี๋ยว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 
เอ้ ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนเพื่อนทิ้งก่อน
เดี๋ยว อุ้ย
โอ้ล้นล้มเลยสัตว์
เฮ้ยจักรยานจักรยานเฮ้ย
รอ
จักรย
จ้าเอ๋
ลุ้นอยู่เนี่ย
าน
จ้าเอ๋ ไปดิไปดิ
ก็ก็ก็กูก็ทำแบบมึงแหละเมื่อกี้
แหมนั่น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 
ทำไมเลือกดูไม่ได้วะ
เอ้ยทำไมโดนอ่ะ
เฮ้ยโดนว่ะ
เฮ้ยมันมัน
เฮ้ย
โดนว่ะ
wallhack งี้มันไม่ได้นะมัน wallhack
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องทำอะไรกินหนม
งี้มันไม่ได้นะ ฮะ มัน
โอ้อะไรวะ
แหกหนม โคตรเหี้ยเลย
ไม่ได้กินหนมไม่ไม่ได้กิน
อ่ากินแซนด์วิช
ไม่กำลังเลือกจักรยานอยู่ว่าจะเอาคันไหนดีโอเค
อ๋อ
เอาคันนี้แล้วกัน
ดื่มโค้กด้วย <laughs> อร่อยอิ่มเลยมึงเหี้ยทิ้งกระป๋องไว้ในโกดังอีกสัส
ไปดิรออะไรอ่ะไปดิไปดิเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่ไงมึง
นี่ไงโอ้สุดยอด
โอ้โหโค้งสุดท้าย
ยอด
เหี้ยเข้าหัวกูเลยอ่ะ
มึงชนประตูทำไม
เฮ้ยแพ้เหรอวะ
เสมอเสมอปะเสมอปะอย่างเงี้ย
เสมอเหรอ
วิน
หัวมั้ง
เฮ้ย
เสมอปะ
ไม่แพ้ดิโอ้โหเราชนะมาตั้งหลายรอบไม่จริงนะ
อืมวินเนอร์
เสมอ
เฮ้ยเสมอเสมอเสมอ่
นี
โอ้ย
นะฮะส่วนคลิปนี้พวกเราก็คงต้องอิดเอ้ยส่งท้ายไปดิอิดส่งท้ายไปดิ
นะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มาอุดหนุนดูกัน
หาย
อุดหนุน
เดี๋ยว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 
ครับ
อุดหนุนดูกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุดหนุนดูกัน
ดูปืนดูปืนดูปืน
เออ
นั้นต้องพูดว่าไงวะ
โอเค ไปคลิปนี้เราสวัสดีครับทุกคนฮะบ๊ายบายฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ไว้นะครับผมกดแชร์ด้วย
ครับผมถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์
กดติดตามไม่ใช่เหรอ
อย่าอย่าอย่า
ครับ กดเก้าอี้ด้วยนะกดเก้าอี้ด้วย
กดเก้าอี้
ใช่
นะฮะ
โอ้
กดโปเตโต้ได้ไหมสัตว์
โอ้
อะ
ไม่พอเหอะ
อะ
ไปฮะไปฮะบ๊ายบายครับผมบ๊าย
ไปไปไป
ครับผม
บาย